Hallo alle zusammen สวัสดีทุกคนค่ะ เรายังอยู่ในหัวข้อการติวเขียนจดหมายกันนะคะ เมื่อกี้เราดูการเขียนจดหมายแบบทางการกันไปแล้ว ในคลิปนี้เราจะมาฝึกเขียนแบบกึ่งทางการและแบบส่วนตัวกันค่ะอ่ะ เมื่อกี้เราดูกันอันนี้ไปแล้วเนาะ เป็นชีตแผ่นนี้นะคะ เราได้ทราบไปแล้วว่าไม่ว่าเราจะสอบเลเวลอะไร A หนึ่ง A สอง B หนึ่ง B สอง C หนึ่ง C สอง การเขียนจดหมายจะยึดหลักเดียวกันหมดนะคะ โอเค ตอนนี้เรามาดูจดหมายแบบกึ่งทางการกันดีกว่าค่ะ การขึ้นต้นลงท้ายจดหมายชนิดกึ่งทางการนะคะ ก็แบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกันค่ะ ประเภทแรกก็คือนี่เลย เขียนหาผู้ชายเนาะ ขึ้นต้นด้วย lieber Herr บวกนามสกุล ผู้หญิงเป็น liebe Frau บวกนามสกุล ลงท้ายสวยๆ ด้วยคำว่า viele Grüße หรือหลายคนจะเขียนว่า liebe Grüße ก็ได้ หรือจะเขียนว่า herzliche Grüße ก็ได้ จะเขียน viele Grüße liebe Grüße herzliche Grüße ได้หมดเลย แล้วแต่เราเลือกเอาอันเดียวนะคะ โอเค ตอนนี้เรามาดูเนื้อหาในจดหมายกันเลยดีกว่า อืม อันนี้โบเขียนให้ดูเป็นตัวอย่างนะคะ สามารถไป adapt ใช้ได้ในระดับ A สอง ถึง B หนึ่ง นะ จดหมายอันนี้ มาดูเนื้อหากันค่ะ จดหมายกึ่งทางการเขียนถึงครูเพราะไปเรียนไม่ได้ เขียนจดหมายดูบนขวาเลยค่ะ วิธีการขึ้นต้นนะ เริ่มจากชื่อเมือง คอมมา วัน จุด เดือน จุด แล้วก็เป็นปีนะคะ ต้องเขียนแบบนี้นะ ทุกครั้งถ้าเป็นรูปแบบของจดหมาย โอเค ดูด้านซ้ายกันค่ะ นี่ขึ้นต้นจดหมายเขียนถึงครูผู้ชาย ครูผู้ชายคือ Lieber Herr Ebert คอมมา เรียนคุณ Ebert สังเกตตรงนี้นิดนึงค่ะ ตรงนี้เป็นคอมมาปุ๊บ ขึ้นต้นจดหมายต้องเขียนตัวเล็กนะ และอันนี้ไม่มีการย่อหน้าเข้าไปนะคะ ชิดซ้ายหมดเลย โอเค มาดูเนื้อหากันค่ะ เขาบอกว่า Leider kann ich morgen nicht zum Unterricht kommen. Leider เนี่ย แปลว่า น่าเสียใจจัง น่าเสียดายจัง อือหือ kann สามารถ ฉัน เสียใจจังเลย ฉันไม่สามารถไปเรียนพรุ่งนี้ได้ Morgen แปลว่าพรุ่งนี้นะคะ ตรงนี้โบขออนุญาตอธิบายคำว่า morgen นิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าหลายคนงงนะคำว่า morgen เนี่ยแปลว่าพรุ่งนี้ แต่เราจะเห็นคำนี้ด้วยนะคะ am Morgen มีคำว่า am แล้วก็ตัว m ใหญ่ จะแปลว่าตอนเช้า โอเค แต่ถ้าในประโยคล่ะ บางครั้งเห็น morgen เฉยๆ ไม่มี am ด้วยแต่เขียนตัวใหญ่อะค่ะครู ใช่ แต่ว่ามันขึ้นต้นประโยคไง อย่างเช่นคำว่า morgen komme ich nicht พรุ่งนี้ฉันไม่ไปนะ เนี่ย ก็คือคำเดียวกับ morgen เนี้ยแหละ แต่ว่าเขาไปขึ้นต้นประโยค ก็เลยเป็นตัวใหญ่นะคะ แต่ในอีกกรณีหนึ่ง สมมุติว่าครูเขียนแบบนี้ อ่ะ สมมุติว่าครูเขียนว่า am Morgen komme ich nicht จะแปลเป็นตอนเช้าทันทีเลย โอเคไหม คำว่า morgen เฉยๆเนี่ย จะแปลว่าพรุ่งนี้ ส่วน am Morgen แปลว่าตอนเช้า นะคะ Gut มาดูจดหมายกันต่อค่ะ เขาบอกว่าอะไร เขาบอกว่า Leider kann ich morgen nicht zum Unterricht kommen. ฉันไม่สามารถเข้าเรียนได้ Ich bin krank. ฉันป่วย Und liege jetzt im Bett. Liege แปลว่าวางอยู่ นอนอยู่นะคะ แล้วก็ตอนนี้ jetzt แปลว่าตอนนี้ แล้วก็ตอนนี้นอนอยู่ในเตียง Am Montag kann ich wieder in den Kurs kommen. วันจันทร์นะคะ Am Montag ก็คือวันจันทร์ kann ก็คือสามารถ วันจันทร์ฉันสามารถมาเนาะ kommen แปลว่ามา ฉันสามารถมาในคอร์สได้อีกครั้ง wieder อีกครั้ง อ่ะ เขาบอกว่า Am Montag kann ich wieder in den Kurs kommen. วันจันทร์ฉันมาได้ละ ฉันหายป่วยละ ต่อไปค่ะ เขาขอให้คุณครูบอกการบ้านเขาเนาะ ในโจทย์มันจะชอบมีอ่ะ บอกว่าให้ครูบอกการบ้านหน่อย บอกครูว่ามาไม่ได้ เพราะว่าป่วยนะคะ อ่ะ ประโยคให้ครูบอกการบ้านพูดว่าไง นี่เลย Können Sie mir bitte die Hausaufgaben sagen? Können Sie ก็คือคุณสามารถ sagen แปลว่าบอก คุณสามารถบอกฉัน การบ้าน คุณสามารถบอกการบ้านฉันหน่อยได้ไหม ลงท้าย viele Grüße ชื่อจริงนามสกุลจริงนะคะ เพราะว่ายังเป็นแบบกึ่งทางการอยู่ นะ โอเค ถ้าแบบนี้ก็เหมือนกันได้สิบเต็ม อาร์ ไว นะคะ อุ๊ย คะแนนหาย <laughs> นะ ได้สิบเต็ม A zwei นะคะ โอเค ดูจดหมายฉบับถัดไปกันค่ะ แบบกึ่งทางการ ตอนนี้เราจะเขียนถึงเพื่อนบ้านค่ะ ขอร้องเพื่อนบ้าน อ่ะ เหมือนเดิมมาดูรูปแบบจดหมายกันก่อน ขึ้นต้นด้วยเมืองเนาะ เราอยู่เมืองไหนใส่เมืองนั้นนะคะ ตามด้วยคอมมา วัน จุด เดือน จุด แล้วก็เป็นปี ผู้หญิงขึ้นต้นแบบนี้ Liebe Frau Schindler Liebe Frau Schindler คอมมา พอคอมมาปุ๊บ อันนี้เล็ก โอเค และไม่มีการย่อหน้า นะ มาดูพร้อมกันค่ะ Liebe Frau Schindler, ich fahre am Wochenende nach Berlin. ฉันเนี่ยจะเดินทางนะคะ fahre เนี่ยจะแปลว่าขับเอง หรือว่าจะแปลว่าเดินทางโดยรถโดยเรือก็ได้นะ ทางบกทางน้ำนะคะ ใช้ fahre Ich fahre am Wochenende nach Berlin. ฉันเดินทางไปเบอร์ลินวันหยุดสุดสัปดาห์นี้ Können Sie bitte meine Pflanzen gießen? Gießen แปลว่ารดน้ำ Pflanzen แปลว่าพืช พืชกระถางนะคะ คุณช่วยรดน้ำพืชกระถางฉันหน่อยได้ไหม ก็คือต้นไม้เล็กๆของฉันหน่อยได้ไหมอ่ะ ในโจทย์เขาก็จะบอกประมาณนี้นะคะว่าคุณบอกสาเหตุสิว่าทำไมคุณถึงไม่อยู่บ้าน คุณขอร้อง Frau Schindler ให้มารดน้ำต้นไม้ให้คุณสิ แล้วก็เนี่ยคุณพูดถึงเรื่องกุญแจด้วยนะ อ่ะ ดูค่ะ โบเขียนเกี่ยวกับกุญแจว่ายังไง โบบอกว่า Ich bringe Ihnen heute Abend meinen Schlüssel. อีกครั้งหนึ่ง Ich bringe Ihnen heute Abend meinen Schlüssel. ฉัน bringe แปลว่านำมา ฉันจะนำอะไรมา เอากุญแจของฉัน กุญแจเป็นเพศชายนะคะ โดนนำมาเป็น accusative นะ ก็เลยเป็น meinen เอามาให้ใคร เอามาให้คุณนะคะ คุณเป็น dative นะคะ เป็นกรรมรองในกรณีนี้นะ ฉันเอากุญแจมาให้คุณเย็นนี้ โอเค นี่นะคะ แล้วก็อ่ะเราขอร้องเขาก็ลงท้ายขอบคุณเขาหน่อย Vielen Dank เช็คนิดนึงเขียนครบไหมอ่ะขึ้นต้นถูกต้องลงท้ายถูกต้องมีชื่อนามสกุลนะคะ เขียนครบสามประเด็น โอเค ได้ A zwei เต็มสิบไปเลย เย้ โอเค จดหมายทางการเนาะเราขึ้นต้นแบบนี้ใช่ไหม Sehr geehrte Damen und Herren หรือถ้าเกิดว่าเรารู้จักชื่อเขาก็เป็นแบบนี้นะคะ ผู้ชายเป็น Sehr geehrter Herr ผู้หญิงเป็น Sehr geehrte Frau บวกนามสกุล ลงท้าย mit freundlichen Grüßen แบบกึ่งทางการเขียนหาคุณครู เขียนหาคนที่เรารู้จักแล้วแต่ยังให้เกียรติอยู่ ก็เป็น lieber Herr บวกนามสกุล liebe Frau บวกนามสกุล ลงท้ายด้วย viele Grüße ต่อไปมาดูจดหมายส่วนตัวกันค่ะ นี่ขึ้นต้นแบบนี้เลย lieber บวกชื่อผู้ชาย liebe บวกชื่อผู้หญิง หรือ อุ๊ยครูขาดูไม่ออกว่าผู้ชายหรือผู้หญิงใช้ Hallo ไปเลยก็ยังได้ โอเค ตอนนี้เรามาดูคำขึ้นต้นกับคำลงท้ายของจดหมายส่วนตัวกันนิดนึงค่ะ อ่ะ ขึ้นต้นลงท้ายจดหมายส่วนตัวนะคะ นี่ อันแรกเลย Hallo บวกชื่อไปได้เลย ไม่สนใจผู้ชายผู้หญิงนะคะ Hallo Mark ก็ได้นะคะ Hallo Nina คอมมาแบบนี้ก็ได้นะคะ Hallo Jens คอมมาแบบนี้ก็ได้นะคะ สิ่งที่ต้องระวังอย่างหนึ่งคืออะไรรู้ไหมนักเรียนอันนี้ตลกมากเลย แต่มีคนหลายคนทำผิดนะคะ Hallo ชื่อก่อนนะ แล้วก็ค่อยคอมมานะคะ บางคนคือ Hallo เสร็จ แล้วก็มาชื่อแบบนี้ ไม่ได้เด้อนะคะ เอาคอมมามาอยู่หลังชื่อนะ ต่อไปถ้าเป็นผู้ชายก็ lieber บวกชื่อ lieber Mark แบบนี้ ผู้หญิง liebe แล้วก็บวกชื่อนะคะ เช่น สวัสดีโบ อ่ะ liebe Bo นะ หรือว่าสวัสดีนีน่า liebe Nina คอมมา ถ้าเกิดว่ามีเพื่อนหลายคนล่ะคะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูในจดหมายเนาะ แต่ตอนนี้มาดูพหูพจน์กันก่อน เช่น สวัสดีเพื่อนบ้าน สมมุติว่าเราสนิทกันแล้วนะคะ หรือว่าสวัสดีเพื่อนร่วมงานนะ มีหลายคน ให้ใช้รูปนี้ค่ะ liebe บวกพหูพจน์ อือหือ เช่น liebe Nachbarn สวัสดีเพื่อนร่วมงานเป็น liebe Kollegen ลงท้าย viele Grüße โอเค มาดูตัวอย่างจดหมายกันเลยดีกว่านะคะ อันนี้เป็นจดหมายส่วนตัวโบเขียนหาโทมัส เชิญเพื่อนมางานขึ้นบ้านใหม่นะ เวลาเราไปสอบข้อสอบ A หนึ่ง นะคะ มันก็จะมีโจทย์มาบอกว่าคุณได้ข้อ เอ่อ ที่อยู่ใหม่ คุณจะเชิญเพื่อนมาปาร์ตี้ ให้เขียนบอกวันเวลานะคะ ถามเพื่อนว่าเพื่อนมาไหมนะ ก็สามารถใช้ประโยคเหล่านี้ในจดหมายของเราได้นะคะ อ่ะ ขึ้นต้นเริ่มแรกเลย สถานที่วันที่นะคะ อยู่มิวนิกเนาะ เขียน München คอมมา เดือน ไม่สิ วัน จุด เดือน จุด แล้วก็ปีนะคะ นี่ ผู้ชายต้องเป็น Lieber Thomas คอมมา ต่อไปขึ้นต้นจดหมายเขียนตัวเล็กนะคะ และก็ไม่มีการย่อหน้าเข้าไปนะ อ่ะ ครูเขียนว่ายังไงบ้างดูพร้อมกัน Ich habe eine neue Wohnung und möchte feiern. ฉันมีที่อยู่ใหม่ อันนี้ส่วนใหญ่ก็จะลอกมาจากโจทย์นะคะ ในโจทย์เขาก็จะมีแล้วก็เปลี่ยนบางคำลอกมาได้ อ่ะ พูดตรงๆ <laughs> นะ อันนี้ก็คือลอกจากโจทย์มา und möchte feiern และอยากจะฉลอง feiern แปลว่าฉลองนะคะ คำนี้ก็น่าจะลอกจากโจทย์มาได้เหมือนกัน อือหือ ดูต่อค่ะ บอกว่าปาร์ตี้เนี่ยมีวันไหนกี่โมงที่ไหนนะคะ ใช้ประโยคนี้ได้ Die Party ist am zehnten vierten um achtzehn Uhr bei mir. Die Party เนี่ยมีนะคะ ก็คือ ist แปลว่าเป็นอยู่คือ ก็คือปาร์ตี้เนี่ยจัดตอนวันที่ สิบ เดือน สี่ นะคะ อย่าลืมจุดด้วยนะ am zehnten จุดนะคะ แล้วก็เดือน สี่ มีจุดนะ อืม กี่โมง um achtzehn Uhr ที่ไหน bei mir bei mir เนี่ยเป็นสำนวนแปลว่าที่บ้านฉันนะคะ อ่ะ ที่บ้านฉัน แล้วบ้านฉันอยู่ไหนล่ะ เธอมีบ้านใหม่ใช่ไหม ก็เลยบอกตรงนี้ด้วยค่ะ นี่ Meine Wohnung liegt in der Sathornstraße. Liegt ในกรณีนี้แปลว่าตั้งอยู่ค่ะ กรณีนี้นะ แปลว่าตั้งอยู่ ที่อยู่ของฉันเนี่ยตั้งอยู่ในสาทร Straße ในถนนสาทร โจทย์จะให้ถามเลยว่ามาไหมเพื่อนมาไหมนะคะ ก็ประโยคง่ายๆเลย Kommst du? Hast du Zeit? เธอมีเวลาไหม อ่า มาเช็คกันนิดนึง เขียนครบไหม ขึ้นต้น โอเค ถูกต้อง อุ๊ปส์ ขึ้นต้น ถูกต้องนะคะ ลงท้ายถูกต้อง อ่ะ แล้วก็ตรงนี้ ได้ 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 ครบ สาม ประเด็นนะคะ ขึ้นต้นลงท้าย ถูกต้องได้ หนึ่ง คะแนนนะ แต่ละประเด็นได้ สาม คะแนน โอเค ประเด็นว่าเชิญเพื่อนมา สถานที่ครบ ถามว่าเพื่อนมาไหม ครบ โอ้ สอบ A หนึ่ง ได้เต็ม สิบ เลยนะคะ ถ้าเขียนแบบนี้ เย้ โอเค good ดูกันต่อค่ะ จดหมายฉบับถัดไป ก็เป็นจดหมายส่วนตัวเหมือนเดิมนะ อ่ะ ในโจทย์ของข้อสอบ A หนึ่ง บอกให้เราไปขอร้องให้เพื่อนช่วยเราหน่อยนะคะ เราย้ายบ้านเพื่อนช่วยที อ่ะ มาดูพร้อมกันค่ะ เหมือนเดิมขึ้นต้นจดหมายนะ สถานที่ คอมมา วัน จุด เดือน จุด ปี เพื่อนเป็นผู้หญิง Liebe Ulrike คอมมา Liebe Ulrike ขึ้นต้นจดหมายตัวเล็ก แล้วก็ชิดซ้ายไม่มีการย่อหน้านะคะ อ่ะ มาดูเนื้อหากันดีกว่า Liebe Ulrike, ich ziehe am Freitag um. Verb umziehen เป็น verb ที่แยกได้นะคะ verb แยกได้แปลว่าย้ายบ้าน นะ อ่ะ ซึ่งอันนี้ก็จะแปลว่า ฉันย้ายบ้านวันศุกร์ และอะไรต่อ Ich habe viele Möbel. Möbel แปลว่า furniture และฉันมีเฟอร์นิเจอร์เยอะเลย โจทย์ก็จะบอกให้เราไปขอร้อง ไปขอร้องให้เพื่อนช่วยหน่อย ประโยคง่ายๆเลยค่ะ นี่ Kannst du mir bitte helfen? Kannst du mir bitte helfen? Kannst ก็มาจาก verb können แปลว่าสามารถเนาะ เธอสามารถช่วยฉันหน่อยได้ไหม อ่ะในโจทย์ก็จะบอกให้เราบอกสถานที่บอกเวลาใช่ไหมคะ สามารถใช้ประโยคนี้ได้ค่ะ นี่ Treffen wir uns am Freitag um zehn Uhr vor dem Bahnhof? อีกครั้งหนึ่งค่ะ อ่านพร้อมกัน Treffen wir uns am Freitag um zehn Uhr vor dem Bahnhof? Treffen แปลว่าพบเจอค่ะ ซึ่งมันจะมาเป็นเซตนะ ถ้าเราเรียน เอ สอง หรือ บี หนึ่ง แล้วเราจะรู้ว่าทำไมมันต้องมันเป็น treffen wir uns ด้วยน่ะ อ่า แต่ เอ หนึ่ง ก็คือท่องไปก่อนนะคะ มันต้องเป็นเซตว่า treffen wir ต้องมี uns ด้วย อือหือ เรามาพบเจอกันเมื่อไหร่ วันศุกร์ตอน สิบโมง ที่ไหน vor ก็คือข้างหน้า ข้างหน้า Bahnhof นะคะ ข้างหน้าเนี่ยเราเรียนแล้วเนาะตอนเราเรียน เอ หนึ่ง นะคะว่า preposition vor เนี่ยต้องบวกกับ dative ปกติ Bahnhof เนี่ยเป็นคำนามเพศอะไรเอ่ย ใครจำได้บ้าง Bahnhof เพศ เพศชายนะคะ der Bahnhof เนาะ ถ้าเกิดว่าเป็นกรรมตรง accusative นะคะ accusative จะเป็น den Bahnhof แต่พอเป็น dative ปุ๊บจะเป็น dem Bahnhof ตรงนี้ vor บวก dative ก็เลยกลายเป็น vor dem Bahnhof โอเคนะ อ่ะ เดี๋ยวเราอ่านจดหมายนี้กันอีกสักรอบหนึ่งค่ะ อ่ะ เริ่มตั้งแต่ Liebe Ulrike เลย Liebe Ulrike, ich ziehe am Freitag um. Ich habe viele Möbel. Kannst du mir bitte helfen? Treffen wir uns am Freitag um zehn Uhr vor dem Bahnhof? Viele Grüße, โบวารีเพื่อนฝูง หรือเป็นเพื่อนกันจะเขียนแค่โบวารีก็ไม่ผิดนะคะ เพราะว่าส่วนตัว อ่ะหรือจะแค่โบก็ได้ โอเค get <laughs> ดูจดหมายฉบับถัดไปกันค่ะ อ่ะ เป็นจดหมายที่เราเขียนหาเพื่อนหลายคน เมื่อกี้โบบอกไปแล้วใช่ไหมอืม เขียนหาเพื่อนหลายคน เอาผู้หญิงขึ้นก่อน สมมุติว่าเนี่ยในโจทย์เนี่ยนะคะ เขาให้มาสองคน คนหนึ่งคือซูซานเนอร์ อีกคนหนึ่งคือมาร์ค ต้องเอาผู้หญิงขึ้นก่อน ให้เกียรติผู้หญิงก่อน ไม่ว่าเราจะเขียนจดหมายในชีวิตประจำวันชีวิตจริง หรือระดับ เอ หนึ่ง เอ สอง บี หนึ่ง บี สอง ซี หนึ่ง ซี สอง นะคะ ในชีวิตเนี้ยนะ ปกติจะให้เกียรติผู้หญิงก่อน แต่ในกรณีที่อยู่ในที่ทำงานแล้วก็มีตำแหน่งนะคะ ให้เอาตำแหน่งสูงกว่าขึ้นก่อน เช่น เริ่มจาก Lieber Markus เป็นหัวหน้าสูงสุด ลองมาเป็น Liebe Anna ก็คือเรียงตามลำดับนะคะ ก็คือผู้หญิงมาอยู่ทีหลังได้นะ ในกรณีที่อยู่ในที่ทำงานนะคะ เรียงตามตำแหน่ง แต่ถ้าอันเนี้ยก็คือเขียนหาเพื่อนที่ยศเท่ากันเนี่ย ให้เอาผู้หญิงขึ้นก่อน โอเค อ่ะ ชวนเพื่อนมางานวันเกิดกัน เขียนจดหมายดูตั้งแต่ขวาบนเลยค่ะ สถานที่เนาะ เมืองของเรานะคะ มุนเชน เบอร์ลิน ฮัมบวร์ก หรือว่าจะเป็นเชียงใหม่ บังคอก ภูเก็ต นะ ชื่อเมือง คอมมา วันที่จุด เดือน จุด แล้วก็ปี นะคะ อ่ะ Liebe Susanne คอมมา Liebe Mark คอมมา แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ ขึ้นต้นจดหมายตัวเล็ก แล้วก็ไม่มีการย่อหน้าทุกอย่างชิดซ้ายหมดเลย ครูว่าไงบ้าง ครูบอกว่า Ich möchte euch zur Geburtstagsparty einladen อ่านอีกรอบหนึ่งค่ะ Ich möchte euch zur Geburtstagsparty einladen ฉันอยากจะเชิญ einladen แปลว่าเชิญ euch คือพวกแก นะคะ อ่ะ จะให้ทบทวนป่ะว่า euch มายังไง อ่ะ ทวนก็ได้นะคะ <laughs> เวลาเราท่องนะ ich เป็นในกรณีที่เราเป็นประธานใช่ไหม แต่ถ้าเกิดว่าเราเป็นตัวเราเองเป็นกรรม อย่างเงี้ย ก็จะเป็น mich นะคะ ถ้าตัวเราเองเป็น dative จะกลายเป็น mir เนาะ หรือ du อย่างเงี้ยนะคะ เป็นกรณีที่เป็นประธาน แต่ถ้า du กลายเป็นกรรมตรงเนี่ย accusative จะเป็น dich เช่น ฉันรักเธอ อย่างเงี้ย จะบอกว่า ich liebe dich นึกออกไหมอ่ะ เราใช้ ich liebe dich นะคะ เราจะไม่ใช้ ich liebe du เพราะว่า ich liebe dich อันเนี้ย dich ทำหน้าที่เป็นกรรมในประโยค โอเค อ่ะ นะ ขออนุญาตลบนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมาผันตรงนี้กันต่อ โอเค ich mich mir du dich dir นะคะ er ihn แล้วก็เป็น ihm เขียนให้ชัดนิดนึง er ihn ihm es es ihm Sie Sie ihr ต่อข้างบนนะ Wir uns uns ihr euch euch C ใหญ่ C ใหญ่ E เน่นใหญ่ ท่องแบบนี้ไปเลยนะ แล้วก็ C เล็ก C เล็ก E เน่นเล็ก ครูบังนิดนึงนะคะ อ่ะ ก็คืออันเนี้ยแหละที่มาของคำว่า euch ตัวนี้ ซึ่ง euch ตัวนี้ถูกเชิญใช่ไหม พวกแกเนี่ย ปกติคำว่าพวกแกคือตัวนี้นะคะ คือตัวนี้นี่ ปกติคือ ihr แต่ว่าพวกแกถูกเชิญไง ถูกเชิญก็เลยต้องเป็นกรรม accusative นะคะ ก็เลยกลายเป็นนี่ เป็นตัวนี้นะคะ เดี๋ยวครูวงให้ดูอีกทีหนึ่ง euch มาจากตัวนี้ กรรม accusative โอเค ขออนุญาตลบกระดานอย่างแรง โอเคนะ ประโยคแรกนะคะ แอบอธิบายนิดนึงเนาะ Ich möchte euch zur Geburtstagsparty einladen. ฉันอยากจะเชิญพวกแกมางานวันเกิดฉันอะอือหือ Die Party ist am Sonntag um zwölf Uhr im Restaurant Stube. ในโจทย์เขาจะให้เราบอกแหละว่าไปที่ไหนกี่โมงนะคะ ก็ตามนี้เลย Die Party ist am Sam ist am Sonntag um zwölf Uhr im Restaurant Stube. แล้วก็บอกไปเลยว่า Restaurant อยู่ไหน Das Restaurant ist in der Goethestraße. Das Restaurant ist in der Goethestraße. Habt ihr Zeit? เมื่อกี้ใช่ไหมเราเขียนหาคนคนเดียวนะคะ เราก็จะเป็นเนี่ย Hast du Zeit? นะ เขียนหาคนคนเดียว แกมีเวลาไหม คนเดียว Hast du Zeit? Kommst du? ใช่ไหม แต่ว่าเมื่อกี้เขียนหาพวกแก เขียนหาสองคน ใช่ไหม ก็เลยกลายเป็นนี้ค่ะ Habt ihr Zeit? Kommt ihr? พวกแกมาเป้า อืม อ่ะ มาตรวจกันนิดนึง เขียนเนื้อหาครบไหมเอ่ย ขึ้นต้นถูกต้องนะคะ ถูกต้อง ลงท้ายถูกต้อง เนื้อความ อ่ะ ขึ้นต้นลงท้ายถูกต้องได้หนึ่งคะแนนแล้วนะ เนื้อความอันแรกชวนเพื่อน อ่ะ บอกว่าอยู่ไหนสถานที่ครบ ถามเพื่อนว่าเพื่อนมาไหมครบ อ่ะ ข้อสอบ A หนึ่ง อันนี้ได้ไปเลย สิบ คะแนนเต็ม โอเค ให้ดูภาพรวมอีกครั้งหนึ่งนะคะ นี่ก็คือเป็นอ่าสูตรลับสูตรเด็ดนะคะว่าขึ้นต้นลงท้ายประโยคจดหมายของเราขึ้นต้นยังไงลงท้ายยังไงนะ
เริ่มจาก
โอเคค่ะ นี่ก็คือเป็นการเขียนจดหมายภาษาเยอรมันนะคะ โบเริ่มตั้งแต่เบสิกเลยจนถึงค่อยๆไต่ระดับขึ้นมาให้เห็นตัวอย่าง A หนึ่ง A สอง นะคะ มี B หนึ่ง โผล่มานิดนึงเนาะ หวังว่าหลายๆคนนะคะ น่าจะได้ไอเดียในการเขียนจดหมายมากขึ้น แล้วก็มั่นใจในการเขียนจดหมายในห้องสอบมากขึ้นนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe โบด้วยนะคะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะเรียนเนื้อหา A หนึ่ง A สอง B หนึ่ง นะคะ สามารถสอบถามโบมาได้เลยใน Facebook โบครูโบไลฟ์ เพจเยอรมันนอกรอบนะคะ หรือว่าทาง Line ก็ได้นะคะ ยังไงคลิกด้านล่างได้เลยนะคะ แล้วก็ติดต่อโบมาได้เลยค่ะ ขอบคุณทุกคนที่ดูจนจบคลิปนะคะ แล้วเจอกันค่ะ Tschüss bis zum nächsten Mal.